วันนี้แม่มีเมนูอะไรครับวันนี้
เพราะวันนี้มีน้ำพริกกะปิแล้วก็ต้มจืดหน่อไม้ ไข่เจียว แล้วก็ผัดผักค่ะ
น้ำพริกกะปินี่ใครตำครับ
อ๋อ อันแบบสามัคคีค่ะ
<laughs> แซ่บบ่ <laughs> อันนี้ผักมาจากไหนครับเนี่ย
อันนี้ผักจากสวนดอยของเราค่ะ ผักปลอดสาร
ที่ชมรมเกษตรเขาปลูกเหรอ
แตงก็ ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้เอามาทำเมนูอะไรครับ
ทานกับ เป็นน้ำพริกกะปิกับ ผักสดๆค่ะ
อ๋อเมนูสุขภาพ
จ้า
เสร็จแล้วอย่าลืมไปจ่ายตังค์ด้วยนะ
<laughs>
ได้ค่ะ เราจะมีรายได้หมุนเวียน
นะครับไม่ตึง
มะนาวค่ะมะนาวในสวนกำลังบีบมะนาวคั้นมะนาว
อันนี้มะนาวจากไหนครับ
เพื่อจะ ในสวนของเราค่ะสวนดอยไซของเราที่ ทุกคนที่เป็นชาวสวนของเราอ่ะทำให้พวกเราได้กิน ที่ดีที่สุดอะค่ะ
เคล็ดลับน้ำพริกกะปิอร่อยคือคนซอยมะนาวต้องสวยนะครับ
สวย
นี่
อร่อยยิ้มหวานค่ะ
ไม่ยอมไม่ยอม
ไม่ยอมมีคนไม่ยอมด้วย
พี่เบิร์ดเดี๋ยว
ไม่ยอม
น้ำตาลปี๊บรับประกันความหวาน <laughs> ดูจากรอยยิ้มของคนแก่น้ำตาลนะครับหวานแค่ไหน
1 2 3